มาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเอารถ บี เอ็ม ตัวดีเซลมาให้คุณลูกค้านะคะรถเข้าใหม่เลยนะคะ และที่สำคัญมีวารันตีถึงปี หกแปด เลยนะคะ เดือน ห้า ใครซื้อไปคันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากมาก สำหรับ บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี ตัวนี้นะคะ ตัว F สามสิบ นั่นเองปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะออกรถนะคะ ดอกเบี้ยแค่ สองจุดหก เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบจับจองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบอดี้รอบคันของเขากันเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ของเขาใหม่มากไม่มีขุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวดีเซลเครื่องรุ่นใหม่นะคะ จะเป็นตัวฝาเล็กนะคะ จะเป็นตัว Twin Power Turbo เรียบร้อยนะคะ สวยงาม โอ้โห ไฟใหม่มาก เห็นไหมคะ กิ๊บจริงๆเลยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูยางของเขากันนะคะอ่ะมาดูยางตัวนี้นะคะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ด้านข้างของเขาอาจจะมีกระจกมองข้างนะคะอ่ะมาไล่มาเรื่อยๆนะคะ นี่ให้ดูกุญแจนะคะ กุญแจของเขานะคะอ่ะมาไล่มาเรื่อยๆเลย อันนี้นะคะจะเป็นตัวดีเซลนะคะ เวลาเราเข้าไปเติมน้ำมันก็สามารถที่จะกดจากตัวรถปลดล็อกปุ๊บกดจากตัวรถได้เลยนะคะอ่ะไล่มาด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูเลยนี่ เซ็นเซอร์หลังทุกอย่างมีหมดนะคะ ข้างในโอ่โถงมากบอกเลยว่ากว้างไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เซ็นเซอร์ครบเซ็นเซอร์สี่จุดเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้คันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ดีๆเนี่ยรถเราปี สองพันสิบเจ็ด แล้วไปซื้อ warranty เพิ่มจากศูนย์อย่างเงี้ยเขาไม่ไม่ไม่รับนะคะ แต่คุณต้องทำ warranty มาเรื่อยๆ แล้วรถต้องเช็คศูนย์ตลอด ถ้ารถไม่ได้เช็คศูนย์ตลอด เขาทาง บี เอ็ม เนี่ยจะไม่ขาย warranty ให้ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่เบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมออกห้าง ป้ายแดงเลยไม่ได้หุ้มใหม่เลยนะ และที่สำคัญบอกเลยค่ะว่าคันนี้เป็นอะไรที่ใหม่มากจริงๆนะคะ คนขับเนี่ยออกห้างป้ายแดงมือเดียวแล้วคันนี้ดีอย่างหนึ่งรถไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถยึดเป็นรถบ้านแท้ๆเลยออกห้างป้ายแดงมือเดียว ถ้าเราซื้อก็จะเป็นมือที่สองเลยนะคะอ่ะมาตัวนี้จะเป็นตัวไฮไดเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะคะ แล้ว control จากหน้าจอได้เลยนะคะอ่าใครอยากขับตัวนี้แล้วอยู่ดีๆโอ๊ย อยากขับแนวสปอร์ตจังเลย เราสามารถที่ปรับโหมดตรงนี้ได้เลยนะ ทั้งสปอร์ต ทั้งตัว Eco Mode ช่วยประหยัดนะคะก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากขับกระด้างแบบแนวสปอร์ต เราก็สามารถที่จะกดปุ่มได้เลยกับเรื่องแนวสปอร์ตเท่ๆไปเลยนะคะ อยากโอ้วันนี้อยากขับแบบนิ่มๆ สบายๆ ประหยัดหน่อยก็มา Eco Mode กันเลยนะคะ แล้วได้ rate ดอกเบี้ย ส องจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ใครอยากได้รถดีรถสวยอย่างนี้ติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย
Okay.
อยากดูไลฟ์สดเพิ่มหรือว่าอยากให้ไลฟ์เพิ่มแจ้งเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง มะเหมี่ยวดอกถูกค่ะ